สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่ผาซ่อนแก้วนะอยู่ชั้นสูงสุดเลยครับกับพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะครับ นะที่พระอาจารย์บารมีนะฮะที่ ให้เรา ถ่ายทำนะครับเรื่องราวของ ผาซ่อนแก้วหรือพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับท่านผู้ชมว่า ความ ค้นพบได้ยังไง ความเป็นมาได้ไงนะครับที่อาจารย์ประวัติของพระอาจารย์มาไงนะฮะเดี๋ยวจะจะ ได้รู้นะครับท่านผู้ชมที่อยู่ที่นี่นะฮะหรือที่อยู่เขาค้อหรือคนที่อยู่ถัดไปก็ยังไม่รู้นะฮะเดี๋ยวเราจะให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับว่ามุมสวยๆ นะเขากำลังใส่บาตรกันนะครับตักบาตรตอนเช้านะฮะทุกเสาร์อาทิตย์จะมีการตักบาตรใส่บาตรตอนเช้าทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ช่วงเวลาช่วงเจ็ดโมงนี่แหละครับท่านผู้ชมที่ผ่านไปผ่านมาก็จะแวะมาใส่บาตรพุทธเจ้าห้าพระองค์นี่ก็คือว่าสุดยอดได้บุญอย่างแรงแล้วนะครับอยู่ที่เขาค้อนะครับถ้าขึ้นมาเส้นเขาค้อ พิษณุโลกนะจะอยู่ด้านขวามือจะมองเห็นนะฮะจะขึ้นจากหล่มสักขึ้นมานะครับแล้วถ้ามาจากพิษณุโลกก็มาหล่มสักหรือมาทางเพชรบูรณ์ผ่านอำเภอเขาค้ออยู่ด้านซ้ายมือนะครับอันนี้คือภาพข้างล่างคือสดๆนะเขากำลังจะเตรียมใส่บาตรนะครับ ท่านผู้ชมก็จะได้ชมไปพร้อมกันฮะเดี๋ยวเราจะให้ท่านผู้ชมได้ชมภาพสวยๆแล้วก็เอาไปฝาก แฟน คลับ ที ที วี News ทั่วประเทศเลยนะครับ
ได้ทำเลี้ยง